อย่าเพิ่งตกใจถ้าเห็นหน้าพี่ดาในวัย 35 เพราะสิ่งที่ทำให้เธอเปลี่ยนไปไม่ใช่ศัลยกรรม แต่คือความลับระดับรางวัลโนเบลที่ร่างกายทุกคนซ่อนไว้ พี่ดาคือคุณแม่ลูกอ่อนที่เคยปล่อยตัวจนหุ่นพัง ผิวพรรณหมองโทรมจากการอดนอนและกินจุบจิบ จนเพื่อนทักว่าดูแก่กว่าอายุจริงไปไกล แต่แล้วเธอก็พบความลับของกระบวนการที่เรียกว่า Autophagy หรือการรีไซเคิลเซลล์ที่เสียแล้วให้กลายเป็นพลังงานใหม่ เพียงแค่จัดเวลากินให้ถูกมื้อ ในขณะที่คนรอบข้างต่างพากันตกใจและคิดว่าเธอจะป่วยจากการอดอาหาร แต่ความจริงคือร่างกายเธอกำลังเปิดโหมดซ่อมแซมตัวเองครั้งใหญ่ ทันทีที่ท้องว่างในช่วงเวลาที่เหมาะสม เซลล์ที่เคยเหี่ยวเฉาและเป็นขยะในร่างกาย จะถูกเผาผลาญจนเกิดเป็นพลังงานแห่งการฟื้นฟูไปทั่วทั้งร่าง ผิวที่เคยย่นกลับมาเนียนเด้ง หุ่นที่เคยพังกลับมาเป๊ะยิ่งกว่าตอนสาวๆ จนวันที่เธอกลับไปเจอเพื่อนอีกครั้ง ทุกคนถึงกับช็อกและทักผิดคน เพราะนึกว่าเป็นเด็กมหาลัยที่ไหน พี่ดาพิสูจน์ให้เห็นว่าร่างกายเรามีปุ่มย้อนเวลาซ่อนอยู่ แค่หยุดกินให้เป็น ก็เหมือนได้เกิดใหม่ในร่างเดิม ด้วยวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ นี่ไม่ใช่แค่การลดความอ้วน แต่มันคือการปลุกความเด็กจากในภายใน ที่รอให้คุณกดปุ่มทำงานตั้ง